กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ผม Gamelins Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เมื่อวานนะครับผมศึกชิงชัยผมไม่ได้ลงให้คนนึงที่ขอมาดูนะครับผมว่าจะโซโล่ไหวไหมนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงให้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา test damage นะครับผมสำหรับเซตใหม่นะครับสำหรับสายนกเนาะผมไปเจอมามันแรงกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเนาะแล้วก็จะมา test เซตหนึ่งที่มีคนแนะนำมานะครับผมเขาบอกว่ามันจะแรงกว่านะครับผมจะลองยิงให้ดูนะครับเพื่อนๆผมจะลองยิงมอนให้ดูก่อนเนาะ เซตที่แนะนำมานะครับผมก็จะเป็นตัว นี้นะครับผม เป็นตัวประดับ P-Pen กับ P Damage Bonus นะครับผมแล้วก็ตัว Talisman เป็นตัว P Damage Bonus ของ 60 นะครับผมเขาแนะนำมานะครับผมก็จะลองยิงมอนกับยิงคนให้ดูนะครับผมแต่คือว่าส่วนตัวที่ผมมองนะครับอันนี้มันไม่ใช่สายนกนะครับมันเป็นสายเจาะเกาะเนาะมันอาจจะยิงคนแรงกว่าสายนกในตอนนี้นะครับเพราะว่าสายนกผมอินมันยังไม่พอนะครับผม ก็ผมจะลองยิงให้ดูนะครับผมว่า damage ต่อดอกแล้วก็นกออกสำหรับเจาะมอน1นาทีได้เท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ ยิงธรรมดาก็อยู่ที่ประมาณ 22,000 แล้วกันนะครับผมนกจิกครั้งละ 6,000 นะครับสำหรับยิงมอนนะครับผม แล้วเราไปดู damage ต่อ1นาทีนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู status เนาะตอนใส่ประดับนี้นะครับ ก็ค่า P-Pen นะครับผมจะ 28% กับ 26% นะครับผม ส่วนตัว P Damage Bonus นะครับจะอยู่ที่ 3,380 นะครับผมแล้วก็ Final P Damage Bonus จะอยู่ที่ 52.80% เนาะ เดี๋ยวเรารอไปดูตอน1นาทีนะครับว่าจะทำ damage ต่อนาทีได้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ครบ1นาทีแล้วนะครับยิงมอนนะครับจะได้อยู่ที่ 74,671 นะครับผมจะไปลองยิงคนให้ดูนะครับเปรียบเทียบกับเซตนกใหม่ที่ผมคิดได้นะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่หน้ารอยิงคนแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองเป็นเซตนี้ให้ดูก่อนนะครับว่ายิงคนนะครับจะเข้าดอกละเท่าไหร่และใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับคนถึงจะตายนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะยิงแบบ full buff เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆขออนุญาตเปิดธนูไฟสักครู่นะครับ มาเดี๋ยวลองยิงให้ดูนะเพื่อนๆตัวนี้ก็ Knight ตัวเดิมนะครับเลือด 260,000 นะครับ 270,000 ยิงคนเข้าอยู่ที่ดอกละประมาณ 2,000 นะครับผม นกจิกก็ 3,100 นะครับ 2,100 กับ 3,100 เนาะ คู่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เป็นตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะจดไว้ก่อนเนาะ ยิงธรรมดานะครับอยู่ที่ 2,100 ผมปัดไปเลขกลมๆนะเพื่อนๆนกอยู่ที่ 3,100 นะครับ ก็ใช้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขึ้นเลขไว้ให้ดูนะครับผมขอไปเปลี่ยนเซตเป็นนกที่ผมคิดได้มาให้ดูก่อนนะครับเพื่อนๆรอสักครู่นะครับ
A few moments later.
ตอนนี้ผมก็ไปเปลี่ยนเซตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเซตใหม่ที่ผมลองมานะครับก็คือเซตนี้เนาะเป็นตัว Talisman 60 นะครับบวก P Damage Bonus นะครับผม มันก็จะทำให้เราตอนนี้นะครับมี P Damage Bonus อยู่ที่ 2,074 นะครับแล้วก็ Final P Damage Bonus อยู่ที่ 24% นะครับผมจะลองยิงให้ดูก่อนนะครับว่ามันเข้าดอกละเท่าไหร่แล้วก็ใช้กี่นาทีตายนะครับเดี๋ยวลองดูกันเลยนะครับเพื่อนๆฟูลปั๊บเหมือนเดิมเลยเนาะ ยิงธรรมดาอยู่ที่ประมาณ 1,300 กว่าๆนะครับผมนกจิกอยู่ที่ 3,700 3,800 นะครับประมาณนี้เนาะที่ถ้า 3,800 นะครับผม ตีธรรมดา 1,300 1,276 นะครับแต่ตีสัก 1,300 ตีกลมๆนะครับ ก็ตายแล้วนะครับผมกี่วิกี่นาทีเดี๋ยวผมจะลองขึ้นให้เพื่อนดูเนาะ ตีธรรมดานะครับอยู่ที่ 1,300 นกจิกอยู่ที่ 3,600 นะครับ ก็ต่างกันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยววิจำนวนที่ฆ่าได้ผมจะขึ้นให้ดูนะครับก็ถ้า test กับประดับเจาะเกราะนะครับผม ก็ถือว่าประดับเจาะเกราะแรงกว่านิดนึงนะครับเพื่อนๆประมาณถ้ารวม damage แล้วนะครับเจาะเกราะจะอยู่ที่ 5,200 damage นะครับต่อ1นัดต่อ1นกจิกเนาะของนกนะครับจะอยู่ที่ 1,300 กับ 3,600 รวมกันเป็น 4,900 นะครับผมจริงๆมัน 3,600 กว่าๆผมตี 3,700 ก็ได้ครับ มัน 3,670 กว่าๆนะเพื่อนๆ 3,700 นะครับ 3,700 นะครับรวมกันก็จะเป็น 5,000 นะครับผมต่างกันอยู่ที่200 damage นะครับผมต่อกัน1ยิงแล้วก็1นกเจาะนะครับผมแต่อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับคือมันเป็นเหมือนสายเจาะมากกว่านะครับเซตที่ผมแนะนำไปนะครับเพื่อนๆ ครับผม ก็ test ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเอาเซตใหม่นะครับผมเป็นตัวทาริส60 ของ P Damage Bonus ไปลองใน KVM ให้เพื่อนดูนะครับว่าจะเป็นยังไงจะพัฒนาขึ้นไหมหรืออะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวรอไปเจอตอน KVM กันเลยครับเพื่อนๆเรามาดูตอนนี้กันเลยครับเพื่อนๆตอนนี้พระผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มา มีพระแล้วอุ่นใจขึ้นเยอะเลยเพื่อนๆ <laughs> พระเขาเลือด190,000 หู ไนท์3ปวดโพเกินไป โอ้โหไนคีด้วยคีใช่ไหมอันนี้ดาบโลตัวนั้นจะไปสนใจเขาเนาะใช่ไนคี โอเคตัวนี้ไนท์อะไร ไนคีเหมือนกัน หมุนไนท์เขาดูเดือดมากต้องเอาพาเขาให้ลง แล้วก็เอาไนท์ทั้งสองตัวเนาะ ไหนตัวไหนวะเนี่ย ใช่ตัวนี้นะเพื่อน เอาพาค่อยลงนะเพื่อนเอ้ยนายเขา มาแล้วโอ้โดนกินเรียบร้อยครับเพื่อนสลามอยู่ไหนสลามออกมา วับกินเข้าไปสวยอย่าเพิ่งให้พาเข้านี่นะเพื่อนเปลี่ยนสัตว์ วิ่งวนหาพาเขากระจายเลยเพื่อนๆ พาเขาต้องตายดิเฮ้ยพาผมจะตายแล้วเรียบร้อยพาผมแตกแล้วเพื่อนๆเอ้ย เอาพาค่อยลงนะเพื่อนเอาพาค่อยลงก่อน โอ้ยโดนเรียบร้อยครับแตกแน่นอนไนท์ผมหาย เฮ้ครับเพื่อนๆ โอ้โห ไนท์เขาเดือดเดือดกัน3ตัวเลยเพื่อนๆ <laughs> ไนท์มันเร็ว <laughs> สงสาร ไนท์ตัวไหนไนท์ตัวขวา โอ้โอ้โอ้ย พระเข้ามากลางวงเลยเหรอ โอ้โหไม่มีธนูนี่ โอ้โหเยอะเกินใจเย็นไอ้หนุ่ม ใจเย็นไอ้หนุ่ม โอ้โหนายเขากลับมากันเต็มเลยเพื่อน เอาพาค่อยลงนะเพื่อนนะ ว่าจะตันอะไรกันนักกันหนาเนี่ย มันก็ต้องเอาพาเขาให้ได้ก่อนนะเพื่อนๆ ไม่ให้ชุบ ไม่ให้ชุบพาต้องตายแล้วแหละ พาตายไหมสวยตัวนี้ต่อ ตัวนี้ตัวปัญหาอะไรเพื่อนๆ ต้องเอามันให้ตายเพื่อนๆอุ้ยสะท้อนสะท้อนสะท้อนแรงมาก สะท้อนแรงเกินผมรอขวดหิว ทันเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะเพื่อนๆโอ้โหเมื่อกี้เน็ตหลุด โอเค ผมสกัดไนท์เขาตัวนี้ก่อนเนาะ โอเคเรื่อยๆเลยเพื่อนๆ ไนท์ตัวนี้ไนท์ตัวนี้ไนท์ตัวนี้ ไล่พาผมอย่ามายุ่งกับพาผมไปไกลเลย ไปไกลเลยอย่ามายุ่งกับพาผมนะ อย่ายุ่งกับพาผม ยุ่งกับพาผม ต้องตายแล้วแหละตายไหม ตายดิเออสวย ต้องตายแล้วแหละจังหวะนี้ โดนลุมขนาดนี้ไม่ตายไม่รู้จะพูดไงแล้ว ครับ ไปเลย ไหนตัวนี้เขาเนาะ ไหนตัวนี้ด้วย ไปกินมันสลาม ไหนตัวนี้สไนตัวนี้ไปกินมันสลาม กินมัน พาเขาอยู่ไหน โอเค กินนั่นเขาแล้วนะพาเขาต้องตายแหละเพื่อน โอเค พาเขาตายแล้วครับสไนเขาอยู่ไหนสไนเขาอยู่ไหนสไนเขาอยู่ไหน โอ้ยนายเขาเอาผมมาเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยผมน่าจะแตกแล้วเพื่อนเอ้ยโหเสียดายว่า เอวิ่งครับเอวิ่ง เอวิ่งครับเอวิ่ง โอ้โหเรียบร้อยครับผมแตก โอ้เสียดายเพื่อนตอนนี้อุตส่าห์ทำ damage ได้ตั้งเยอะ มาครับตานี้ยังไงเอ่ยขอเบาๆนะจ๊ะ โหพิษยังอึด อึดเกิน โห ตอนนี้ยอมเลยครับจริง ยอมเถอะครับ ตัวนี้อย่าไปนั่นเขาเนาะ สไนตัวซ้ายอะแรงมาก โอเค พระสไนตัวซ้าย ถ้าเป็นไปได้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนะผมขออันนี้ก่อนได้ปะโอ้ธนูหมดว่ะ ก็จะเอาธนูมา slow เขาเดี๋ยวจบตานี้ก่อนแล้วกันเนาะ ดูเชิงเขาก่อนนะเพื่อนๆนะ อย่าพรวดพลาดเราบาง อย่าพรวดพลาดระวังพระเขา พระเขา พระ เอาลงไหมเอาพระลงไหม โอ้โห เฮ้ยฮันเขานี่กวนมากเลยโอ้โหโดนลุมไม่น่าล่ะเลือดไหลเป็นน้ำเลย เรียบร้อยแตกครับเพื่อนๆ เขาแรงมากเลยผมไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อนเลยนะ เอาผมกดผิดหลงกดใช้ skill นี้ไปแล้วมันอยู่แป๊บเดียวด้วยนะ เดี๋ยว ตันไป ตันไป ฮันตายก่อนแล้วกันผมเอาฮันก่อนนะเพื่อนๆนะ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ ไม่รู้จะทำได้ไหมนะเพื่อนๆได้ไหม ต้องได้แล้วแหละ เฮ้ยฮันไปไหน ฮันไปไหนเปลี่ยนธนู slow นะเพื่อนๆ ต้องตายแล้วแหละ ผมหันไปเอาพานะ เอ้ยช่วยแอดก่อนช่วยแอดก่อนเอาแอดก่อนเอาแอดให้สวยพระ ตันพระสวย ธนูไฟ เขาเอาผมอะ ต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้เพื่อนๆยิงพาเขาให้ตายก่อนนะ ตันตันตันอย่าให้ชุบสวย จะตายแล้วเพื่อนๆตายเหอะโอ้โหใครเอาสลามออกมากินวะ ไม่ชุบ ขึ้นมาก็ตายสิครับ อ้าวเหลือตัวเดียวอยู่ไหนวะ ตายเถอะตายไปสวยครับผมเยี่ยม ตีมาเป็น 1-1 แล้วครับจังหวะนี้ มา เชิงก่อน ไหนเขาเนาะ ไหนเอ้ยแอดเอาไว้กินแอดเขาดีกว่าแอดเขากำลังจะเข้ามา โอ้ยยิงผมเขายิงผมเขายิงผมเขายิงผม หนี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  หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนพาเขาอยู่ไหนอะ เฮ้ยเอาต้องเอาสไนเขาก่อนเหมือนตามเมื่อกี้เขาสไนเขาแรง โหเรียบร้อยครับน่าจะแพ้ครับตานี้ เรียบร้อยครับแอดเขามาเอาผมแห้งทีเดียวครับเพื่อนๆโอ้เสียดายอุตส่าห์ตีมาเป็น 1-1 อีกแล้วนะ2ตาแล้วนะเพื่อนๆ โอ้โหอย่างเซ็งเลยครับเพื่อนๆมาครับเพื่อนๆเราไปดูตาต่อไปกันเลย ตอนนี้พี่เต้าหวายคนเดิมกลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าผมอ่านชื่อเขาไม่ผิดนะ <laughs> โอ้สไน4เลยเหรอ พอๆกันทุกตัวเลยเนาะ ตัวขวาแรงสุดเอ๊ะ คุ้นๆนะคนเนี้ย โอ้โหแตกเรียบร้อยครับเมื่อกี้จริงจังอยู่นะเพื่อนเงียบนิดนึง ผมพยายามดึงวิให้แล้วนะเนี่ยพี่เต้าหวายเรียบร้อยสวยผมดึงวิให้พี่แล้วนะพี่ต้องไหวแล้วนะ สวยพี่เต้าหวายสู้ๆ ต้องไหวแล้วแหละ ระดับพี่เต้าหวายเลยนะเว้ย โอ้โหพี่เต้าหวายแข็งสวยแล้ว ยังไงวะจังหวะนี้สู้ๆนะสู้ๆนะพี่ พี่เต้าหวายต้องไหวดิพี่ ต้องไหวดิพี่ต้องไหวโอ้โหนิดเดียว เสียดายแทนเลยครับผม มา เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ มา วิเขาต้องตายก่อนเลยเพื่อนๆวิอย่างโกงเลยครับ อ้าวเขาเอาผมกันเฉยเลยอะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เอือแตก วิต้องตายแล้วแหละวิ เมื่อกี้โคตรห้าวเลยอ่ะวิ ผุดขึ้นมายังวิผุดขึ้นมายัง สวย วิตันวิเรียบร้อยครับวิต้องตายแล้วแหละ สวยวิตายครับ ทนายต่อครับเพื่อนๆสวยครับ ทนายตัวนี้ ไปต้องตายแล้วสวยครับเพื่อนๆมา วิเหมือนเดิมครับเป้าหมายเดิมคือวิคนเดียวเท่านั้น วิเขาอยู่ไหน วิเขายืนหลบหลังแล้วหรอไม่ห้าวแล้วเหรอวิ ตันวิ เอาวิคนเดิม วิคนเดิม วิคนเดิม เดินผ่านบ่อโคลนแล้ว วิต้องตายแล้วแหละ โอ้ วิจะตายแล้ววิสวยทนายเขาต่อครับเพื่อนๆสวยชนะเว้ยชนะ เรียบร้อยครับเพื่อนๆพี่เท่าหวายอย่างแบก คิวไป12 damage 1,300,000โคตรแบกเลยพี่เท่าหวาย มาเกมต่อไปกันไปครับเพื่อนๆ สไนมา4โอ้ยตีไหนเองนะตีเดิมมั้ยเนี่ยสไน4ไม่น่าใช่เนาะสไนตัวนี้แรงเนาะ ตัวนี้ถึกเฮ้ยสายนก นกเหรออินเท่าไหร่อ่ะอิน429โอเค โอเคนะครับสไนตัวนี้กับสไนตัวท้ายเขาแรงเนาะ <coughs> สไนนก สไนนกก่อนนะเพื่อนๆสไนนกเขาก่อนนะเพื่อนๆสไนนกต้องตายแล้วแหละสวยสไนตัวนี้แรง เอาสไนตัวนี้ก่อน โอ้โหตายเพื่อนๆ โดนหยาดฝน หยาดฝนน้ำค้าง โอ้ย ไม่ได้เดินเลยเว้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโดนรัวๆยืนบวกแล้วตายก็ตายพระผมรอชุบอยู่อ่ะ ตายเหอะเอาหลายรอบแล้วเกิน แทบไม่ได้ยิงเลย ตายรัวๆไม่ใช่ผมตายได้ 3-4 รอบได้เลยเพื่อนๆ เมื่อกี้ตัวนี้เขากวนมากเลยไอ้ไวท์สมิธเนี่ย เขาชนแบบชนเอาชนเอาชนเอาเลย โอ้ยมีคนยิงผมเพื่อนๆ โอเคสวยสไนตัวนี้ โอเคสไนตัวนี้โอ้ยน่าจะไหวนะ หรือเปล่า ไหวดิ ไหวดิโอ้ยแต่เลือดเราน้อยกว่าเรียบร้อยโดนตันไม่น่ารอดอ่ะเพื่อนๆ เสียดายครับผม มานะเพื่อนๆ ต้องไหวสิเอาใครก่อนดีวะเนี่ยเลือกไม่ถูกเลย วิ่งท้ายๆไปนะเราเลือดน้อย เอาชิปแล้วไหนเราโดนชิปแล้วเพื่อนๆ โอ้ย ต่างคนต่างกินเอาวิ่งหนีก่อนแล้วกัน วิ่งหนีก่อนแล้วกันอ้อมก่อน อ้อม โอเคเหลือสไนนกเขาแรงเนาะ น่าจะจบแล้วเพื่อนๆชนะแล้วแหละ สวย เหลือแต่พระเมื่อกี้พระชนจังเลยนะพระนะไม่ใช่พระฮีพ่อค้าชนเหลือเกิน ชนโพดชนโพ 2-3 ตานะครับเพื่อนๆถ้าทันนะครับเพราะตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาแล้วนะครับผม ของงามๆนะท้ายๆเนี่ย โอ้แอดแรงโพด อุ้ยนี่ถึกกันจริงๆโอ้สไนเขาก็แรง เฮ้ยเหมือนจะเป็นตี้เดิมเปล่าวะใช่ปะไม่แน่ใจวะสไนเขาถึก วิก็ถึกเอาพระสไนแอดเหรอเฮ้ยผมกันแอดให้พระดีกว่าใช้เป็นธนูนี้เนาะ ค้างอีกแล้วเน็ตบ้านวันนี้ ย่ำแย่ซะเหลือเกิน รอเราเข้าไปเหรอ เฮ้ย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  เกินไปแล้วนะเฮ้ย เกินไปนะเฮ้ย เกินไป เกินไปแล้วอย่ามายุ่งกับผมกันสิโหล เอาแอดเอาแอดโอ้โหตายว่ะเพื่อน พาชุบทันป่าวะ ไม่ทันเรียบร้อยครับผม ไปสไนเขาเราเจอกันดีกว่า สไนเขาตายสวยพระ พระ พระเฮ้ยสไน เขาไล่ผมอะ ต่างคนต่างตัน ผมถ่วงเวลาให้ทีมผมครับคุณสไน วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาวิ่งมา ตายสวยเรียบร้อยครับเพื่อนๆสไน เขาตายสวยเหลือแอด ตัวเดียวตายดิ อย่าไปสนสไนก่อนเหมือนเดิมนะครับผม สไนเขานี่แล้วอ่ะ เก็บไปก่อนดิสไนเขาเฮ้ยทีมผมตายกันยังอ่ะ ไม่สไนเขา สไนเขาสไนเขาสไนเขา สวย วิต่อเลยครับผมซอยยาวๆครับผม เฮ้ยเดี๋ยว ไป เมื่อกี้อะไรมาซ่ากับพระผมอะสโลไปดิสโลไป วิ่งอืดๆไปเลยครับผม สวยครับผม ชนะเฉย นะครับเพื่อนๆกินอาหารไม่ทันไม่เลยเข้าไปกินในเกม กินแค่นี้ก็พอ เฮ้ย คนได้หมวกนี้กันเยอะจังวะ 190,000เอ้ยไนท์3ตีเดิม จำเขาได้ตีเดิม ตีนี้แหละ สไนเขาก่อนเลยสไนเขาอยู่ไหนวะ สวยตายเฮ้ยแบตโอ้โหแบตหูฟังหมดสวยแล้วเพื่อนๆ พระเอาพระให้ได้พระให้ลงสวย ไหนต่อ เอาไหนหัวแดงอยู่ไหนเอาไหนนี่เหรอ ไหนนี่เหรอ ไหนนี่เหรอ ไหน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 ต้องตายดิตายสักทีเหอะอึดไปไหนวะถามจริงเหอะ อึดไปไหนวะถามจริง โอ้ยโอ้ยอย่าแตก ยังไงครับจังหวะนี้ชนะได้ไหมทีมผม โอ้ย ก็จบนะครับผมเป็นฝั่งผมที่ชนะไป จริงของจริงจริงๆ <laughs> ผมไม่รู้เลยจะทำไงเนี่ยตายก่อนตลอดเลย กันพระเหรอ หรือยังไงดี ออกมาจากพระผมเลยนะคุณอะ ไล่ไนท์ให้พระผมก่อนนะ โอ้ยโอ้ย ยังไงครับสวยพระเขาอยู่ไหนอะ พระเขาต้องตายแหละสวยทีมผมเหลือครบเลย ตอนนี้ตายก่อนเลย ไปซอยครับ ยาวๆครับเพื่อนๆ ต้องตายแล้วแหละตัวเนี้ย สวย ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนเลือดน้อย โอเค ไปซอยยาวๆครับเพื่อนๆผมเขามีสะท้อนนี่หว่า ตันไปต่อครับไม่ต้องเดิน ใช้ธนูน้ำเหมือนกันสโลว์เขาเนาะ กดนี่ ไปซอยไปเลยครับ ยาวๆครับเพื่อนๆ ซอยยาวๆครับเขาไม่น่าหนีอะธนูไฟเลยแล้วกัน ตายหนึ่งยังตายหนึ่งปะตายหนึ่งสวย อีกตัวอยู่ไหน ตัวไปนู่นวิ่งดักหน้า ตันไม่ต้องเดินเลยตายสวยครับเพื่อนๆปิดตาสุดท้ายได้อย่างสวยงามแต่ damage ก็น้อยกว่าเขาเพื่อนเลย <laughs> นอนแห้งนานไปหน่อยครับ win แรก <laughs> ก็จบไปแล้วนะเพื่อนกับสไนสายนกสายฟรีสายประหยัดตัวนี้นั่นเองนะครับผมกับของเซตใหม่ที่ผม ลองมาให้เพื่อนได้ดูนะครับผมมองว่ามันก็แรงขึ้นนะครับตอนไปที่ test ให้ดูนะครับผมลงเกมรู้สึกว่ายิงได้ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆแรงกว่าทาริสเจาะเกาะเนาะเพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันได้นะครับผมสำหรับสไนสายนกสายฟรีนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำเป็นลง สื่อถึงชัยให้คนหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเขาขอมาเนาะผมจะลงให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ